นะ
เออ แล้วออกมาล่ะ
โอ้ยไม่ออกไหนอยู่นี่อยู่นะ
อยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่ขึ้นมาเอาขาเนี่ย
ไอ้อยากมาอยู่ก็หามึง
ฮะ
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 ไอ้อยากมาอยู่ก็หามึง
โอ้ หมดคันมันไต่ขึ้นมาเอาขา
แล้วมึงจะมาฆ่าหัวมาเข้า
โอ
ห้มดคำตัวเดียวมาได้อ่ะ
ย มันไปตกได้ข่าวโจโฟนอ่ะ
ไอ้อยากขาวเจ้าโก้
โอ้ไอ้ยักษ์เหรอฮะ
มดไอ้อยากขาวเจ้าโก้
มันตกมาได้
ฮะ
มันตกมาได้นะโอ้ยคนมันนักของกูเสียงมันดังรู้จักมาสวดอยู่น่ะ อย่างอ่ะ เดี๋ยวเบิ้งก็จะออกอ่ะโอ้ย
เออนั่นที่ไหน
ว่าไอ้ออกมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำนอกนั่น
เตียวไหน
เตี๋ยวห้างฉัตรเนี่ย
แล้วสั่งเส้นน้อยเส้นใหญ่
หมี่เหลือง
แล้วสั่งน้ำตกน้ำใส
เล็กสับตุ๊ด
ไอ้ยังล่ะ
เล็กสวนตับ
แน่ใจมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ยังมาดังปิ้งเหมือนไปอยู่ในห้องนี่
โอ้ย แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวมึงจะเฮือดังเหมือนเปิ้ลหลวงคือสามด้ากันอีก
นี่ ลำก็
มันเคยกินนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออถ้าอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไหนลองอาจารย์โกหกด้วยพวกกูฟังกันมา
เนาะเมียเนาะเฮ้ย เป็นเป็ดเป็นไก่พกคอคว้างานเมียนี่นะ ไม่เอาไม่รับทาน
ฮัลโหล ตัวมีไหน
ว่าใจ มีอย่างสู่โทรมา
บอกมีอย่างโทรมาบ่ได้ก็หา
เฮ้ยน้าว่ามีเวลาบอกอีเลย ปูไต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  โอ้ยมันได้ขึ้นอย่างนั้นมันหน่อมันเล็กละอ่อนเขาก็มันสบายกินเช้าจะตังเนาะใส่ต้องใส่ไส้ต่างนี่ก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาเนาะอันเขาที่นะงามก็งามขาวก็ขาว เนียนก็เนียนนะ แต่ว่าจะถามว่าขึ้นอย่างเขาก็เนาะเอากับมันเท่ามันแก่แล้วมาเอาความสุขตั้งใจมาได้อย่ามาขึ้นนั่นขึ้นนี่คำหล่อเนี่ยเขาบอกขึ้นเนาะขึ้นมาได้ <laughs> โอ้ยมาหากิ๊กนี่มันเหมือนไปหาเมีย ไปหากิ๊กนี่มันหัวเขาจะไปหามันนี่นะมันเปิดแอร์รอ2 ชั่วโมง เปิดห้องเข้าไปปุ๊บ กลิ่นน้ำหอมชุย เข้าไปนั่งขอบเตียงมันบิดมันบิดนี่ป๋าคะป๋าคะเจ็บไหนปวดไหนหนูนวดเพื่อหมอ อยากกินหยังน้ำเย็นน้ำชากาแฟบอกเดี๋ยวหนูเอามาเฮ้อ นี่ไปหากิ๊ก แล้วปิ๊กบ้านไปหาเมียแหละ เปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ กลิ่นเยี่ยวลูกตึ้งเขาดังทึก มันต้องถามหาเอง พัดลมขี้โลคอหักในตัวหนึ่ง กองเก่งกองเก่งอยู่ไปตีนท่าน หน้าตำรามีแผ่วเตียวในเมียปากท่าน มาหากิ๊กนี่มันม่วนอย่างมากองมาเล่นอดุกอดิกอดุกอดิกอดุกอดิกปูดมปูด ใจปุ้นเจ้าปุ้นใจเราเถอะไอ้ตัวตาตาเนี่ยง่ายมันม่วน เราเปิดมุ้งเข้าไปจีเมียแหละ เปิดมุ้งเข้าไปบอกกองจีเมียจ้าได้เอวมันเหลวมาละ กินผงแดงกามาป่าเมนตึกเมนตึกเมนมุ้ง มันจะเอาลมที่ไหนมา ไม่ก็ มันว่าเหมือนกัน ฟังที่นวดป๋าดีๆนะ เดี๋ยวป๋าจ่ายให้นะไม่ต้องกลัว วันนี้ป๋าพกสตางค์มาเยอะแยะ แกไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้านวดดีเดี๋ยวป๋าจะแนะนำให้ทาง ผู้ใหญ่คือสามท่านะ เดี๋ยวนะ มันจะโทรมาอย่างนั้นเลย เดี๋ยวป๋ารับโทรศัพท์เมียแป๊บหนึ่งหนูอย่าเสียงดังนะคะ อะตูด
ฮัลโหล
ฮัลโหลตั๋วอะไรอ่ะ
มีไหนล่ะก็ไปขึ้นเฮือนใหม่ลำปางนี่บ่ได้อะอย่างมาไม่ข้ามใต้ข้ามแม่ฮะ
ไม่ออกมาแล้วเนี่ย
ออกมาแล้วอี แล้วมีไหนล่ะ
ฮะ
แล้วมีไหนแล้ว
เราออกมาแล้วนะ
กูโหละว่ามึงออกมา แต่กูค่อยโหว่าบ่าเดียวเนี่ยมึงถึงที่ไหนแล้ว
โอ้ยขับรถอยู่
ขับรถอยู่ แล้วมันอยู่ส่วนไหน มึงยังมาตอบกูกูถามว่ามันอยู่ส่วนไหน
ฮะฮะ มันกลางทางเนี่ยค่ะ
กูโหละว่ามึงอยู่กลางตังแต่กูใครหูว่ามึงอยู่ตั้งใดของกลางตัง
ก็ลูกน้อยคนตาลมาเนี่ย
คุณตา พ่อมึงกะให้ยืนอยู่กลางตีนที่ห้าเลือดเราเนี่ยมึงมาดิกูจะเอาเลือดหัวมึงออกกันมามาดิกูเล่ามึงมาดิ มึงจะมากับมามึงไปอยู่หาพ่อมึงจะต้องหาให้มึงมาดิกูจะบอกพวกมึงจะมา มึงมาดิมึงมาดิ ไอ้อีสองตัวนี่มาเป็นไผเนี่ยฮะ อ๋อพ่อหลวงเจ้าท่านนายกเจ้าขอเป็นพยานเนอะวันนี้เอาเลือดหัว เฮ้ยนี่มึงโซ่กูกะ อ๋อ มึงโซ่กูกะ มึงแน่จริงมึงเข้ามากูจะตบสั่งสอนสักคำมึงหูจักลูกเนี่ยคำ ลูกเนี่ยคำตับไม่มึงหูจักกูน้อยไปละมึงมาเลยมาดิ
อุ้ย อย่า ไอเปิ้ล
อย่าอายอย่าเอ่ยมันอย่างกูจะมาอายมึงมาดิ
อุ้ยไอเปิ้ล ไอเปิ้ล
กูเป็นเมียมึงมึงต้องมาห่วงกูกะฮะกูจะตบ
ตัวเฮ้ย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  ไปยังไงเปิ้ล
อ้าวกูมาอายกูต้องมาอาย
พ่อหลวงก็มีนี่ผู้ใหญ่ก็มีเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวป่าเคลียร์เองเนี่ยบางนี้ เข้าใจนะ มันต้องกลัว
ปากอะปากเหลือก้างๆค่ะ
เมีย เนี่ย
ปากอะ
มันต้องกลัวนะ
อุ้ ยแบบพี่กูขอจะตังมัน
เฮ้ย
ของมึงออกมาเนี่ยมึงจะเอาอย่างไรก็กู
9,000
ไอ้ยัง
ลงไปไอ้มัน
กูบ่อาย
โอ้ย
มึงเนี่ยกับกูจะบ่อายหอยละ
ออกพัน
กูจะเอาเลือดหัวมันออก
มึงมาหันเราเนี่ยคุณรักผู้ใหญ่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย
กับแม่กันนะ กูจะเพิ่มมันหัวไปเลย อันเนี้ย
ใจเย็นเดี๋ยวปากเคลียร์นะ รับไว้ เรื่องมันไม่ได้อะไรเดี๋ยวปากเคลียร์ได้เข้าใจไหม
มึงรีบไป
ใจเย็นๆไม่ต้องไปสู้มัน
มึง กูจะเอาหัวซะแล้ว
อุ้ย เฮ้ย หนูถอยไปถอยไปถอยไป
ไอ้บ้าขังหน้าขังตามึงกูนะมึงยังกล้าเนี่ย
ทำหน้าทำตาอย่างอ่ะ
มึงเนี่ยกับกูมึงปากเก่งใจกูเลย
มึงรอเข้ามาเนี่ยเปิ้ลมากินเหล้ากินยามาม่วนมาเงินเป็นชาวเซิร์ฟมาชาวเซิร์ฟมาได้อ่ะ มึงเอาหลักฐานอะไรอย่างมาว่าอะไรอ่ะโอ้
สาวเจ้า สาวเจ้าหาป้อมึงหยังฮะอีสองตัวนี้มันเป็นไผมึงเป็นไผฮะ มึงเป็นไผบอกมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเป็นไผ
ปนอะไรไป
แล้วมึงมีหลักฐานอะไรหยังฮะ มึงมีหลักฐานอะไรหยังบอกกู
ฮะ
ถ้ามันเป็นกิ๊กมึงอ่ะ
ลักมีที่หาในฐานมีที่มัน
ว่าเรา อยู่กันมาเป็น10 กว่าปีมึงบอกเคยเยี่ยอย่างนี้กับกู ว่าเรา บัดนี้กูขอมึงเก่าเหล่ากูไม่ได้บอกเก่ามาแห่ปักมาแห่กินโอ้ กูแห่เรากูหน้าหมาเฮ้ยกูลงขึ้นละ
มึงหากลัวเนี่ย
กูด่ามึงกูโคตรกูเกลียด
ด่าทำแล้ว
ไอ้หน้าหมา เฮ้ย
อีขาเบล
โอ้ ไม่ได้นี่มึงด่ากูกะ
ฮะ
มึงบอกไม่ด่ากูนะมึงเฮ้ยไอ้หน้าหมา
อีขาเบล
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบล
ไอ้หน้าบูด
อีตูดเบล
ไอ้หน้าหนี
อี
เครียดก็เครียดให้ก็ให้มันยินสักไก่แม่เฮ้ย
เอาทำ10 บาท เอาอีก
เอาไง
เก้าจะเลิก10จะเลิก ถ้ามึงจะไปอยู่ในกูก็ไปยัง
ยังไง
มึงไปอยู่ในอบตอำนวยพงภูกันนะ
ทำดีกัน ทำไรเจ้าท่านอบตกรุณามาฮับจ้างซอตัว
ให้มีแถวเนี้ยป่ะ
ไอ้หน้าหมา
อีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมูกู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้าบูด
อีตูดเบี้ยว
ไอ้หน้าหมี
อี
กระด้างกระด้างมา
มาต้องมันกูเฮ้ย
บอกหัว
มันไม่แจ้งไม่ได้กันมัน
บ่ต้องมาโยงกับกูแต่กี้มึงจะบอกว่ากูอย่างนี้มึงก็อีเท่าอีเท่ากำกับอีเท่าสองกำกับอีเท่า
โอ้ยที่ไอ้เมาไอ้เจ้าเรื่อง กุ๊กกิ๊ก
บ่ต้องมากุ๊กกิ๊ก กูไม่ใช่ไปกิ๊กกูผิดเมียมึง
อันจุกลุย
เอาไปจักกะลุยเอาไปจักกะโล เอาไปจักจิ้งเหลน
โอ้ คนตึงว่าแล้วตัว ร้อยจู้บ่สู้เมียโตน เมียร้อยคนบ่เต้าแม่บังเกิดเก้าจ้ะ ไอ้ตึงไม่ได้หันไผดีมากไปกว่าน้องเนาะ
นี่มันยังใหม่อีก
เฮานี่ตุกด้วยกันสุขด้วยกันมาจะหอดเมื่อใดแล้วนี่
ขอบคุณเจ้า โอ้ขอบคุณเจ้า
โอ้ยขอบคุณเนาะ
โอ้จะหู้ดาแหมก็เจ้า
ขอบคุณนะน้องดาวันนี้สักใจปี้ขนาด
โอ้ขอบคุณเจ้า
สักขนาด
ฮะ
โอ้แม่เลี้ยง
มึงหันกูเป็นอะไรยัง
เก็บกดลูกไหนมานะ
เออ เนี่ยตัวแทนเมีย